โอ้โหกะเรกะร่อนฮะบานแล้ว บานครบ ทุกดอกแล้วนะ มีทั้งหมด18ดอก นะก็ถือว่า สวยงามฮะเนี่ยยามเช้าๆฮะ โดนแสงสะท้อนของ ดวงอาทิตย์นะ สวยงามสดใสเลย เห็นแล้วชื่นใจฮะนะ ดอกเขาสวยงามแบบนี้แหละ แม้จะไม่มีกลิ่นหอมนะสายพันธุ์นี้ แต่ว่า ดูความสวยงามของดอกเขา กลีบดอกข้างบนนะเหมือนหูกระต่ายเลยฮะ วันนี้จะมีกลีบดอกอยู่5กลีบ บน3ล่าง2แล้วก็ มีปากดอก นะ ปากสวยๆแลบลิ้นออกมาเนี่ย น่ารักใช่เนี่ย นี่แหละธรรมชาติของดอกกล้วยไม้ฮะนะ มันจะไม่เหมือนกับ ดอกไม้อื่นนะดอกไม้อื่นมันก็จะมี5กลีบก็เป็น กลีบที่ออกบานออก ทุกทิศทุกทางเนี่ย ขนานกันฮะเหมือนกับว่า สมดุลกันนะแต่ว่าดอกกล้วยไม้เนี่ย จะเห็นว่ากลีบบนเห็นไหม3กลีบ เนี่ยข้างล่าง2กลีบ นะแล้วก็มี ปากดอกฮะ ที่มีอับเกสรอยู่ข้างในฮะ นี่ จะมีเกสรตัวผู้ตัวเมียอยู่ในนี้ สีเหลืองๆคือ น่าจะเป็น อับเกสรตัวเมียนะ สีเหลืองข้างบนนะฮะ เนี่ยน้าเล็กก็พยายามเก็บเอาความสวยงามมาฝากกันนะ ใครที่เข้ามาดูมาชม น้าเล็กเกี่ยวกับเรื่องกล้วยไม้เนี่ย ก็พามาชมดอกสวยๆกัน ใครสงสัยวิธีปลูกก็ สอบถามได้นะ น้าเล็กปลูกแบบธรรมชาติฮะ ธรรมชาติดูแล สวยจริงๆฮะ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ